คินดะอิจิยอดนักสืบ ตอนที่ หก เจดีย์สามเศียร ยี่สิบแปด เตลิดหนี หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นฉันก็จำไม่ได้แน่ชัด ฉันคิดเพียงว่าไฟดับคงเป็นสัญญาณจากโฮริอิเคโซ บอกให้หนี สัญญาณนี้ปลุกให้ฉันกลับมีพลังขึ้นมาใหม่ โชคดีว่าฉันนั่งอยู่ไกลประตูมากที่สุด และคุ้นเคยที่ทางดี แม้จะอยู่ในความมืด ฉันกราวพรวดเดียวถึงประตู พอออกไปนอกห้องได้ ก็ปิดประตูลงกลอนจากด้านนอก กรอนนี้คุณป้าชินาโกะสั่งให้ทำขึ้นหลังจากที่มีขโมยเข้ามาในบ้านจากห้องรับแขก มาได้ใช้ประโยชน์ในครั้งนี้เอง โอโทเนะ โอโทเนะ คุณป้าชินาโกะร้องเรียกฉันด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย เสียงนั้นดังปะปนกับเสียงร้องคำรามอย่างโกรธแค้นของพวกตำรวจ ฉันออกไปที่โถงหน้าบ้าน ใครน่ะ เสียงผู้ชายที่ชนกับฉันร้องถามมาก่อนส่งรองเท้าให้ในความมืด ทำตามคำบอกในโทรศัพท์เมื่อตะกี้นี้นะ เมื่อได้ยินชายผู้นั้นกระซิบ ฉันก็ถือรองเท้าวิ่งไปตามทางเดินเพื่อออกทางประตูหลังบ้าน โดยเกรงว่าถ้าออกทางประตูหน้า ตำรวจจะกระโดดจากทางหน้าต่างมาจับฉันได้ ฉันแทบไม่อยากเสียเวลาสวมรองเท้า ตอนเปิดประตูไม้ออกไปข้างนอก ดูเหมือนจะได้ยินเสียงชิเงะด้วย โชคดีว่าถนนหลังบ้านคดเคี้ยว วนเวียนราวเขาวงกต ฉันรีบเดินผ่านถนนคดเคี้ยวสายนั้นจนออกไปสู่ถนนใหญ่ จังหวะนั้นฉันได้ยินเสียงเรียกจากด้านหลัง ขอโทษครับ คุณคือคุณหนูบ้านอาจารย์อุเอซึงิใช่ไหม ฉันสะดุ้งตกใจ หันไปมองก็เห็นผู้ชายใส่หมวกแก๊ปหลุบหน้ายืนอยู่ เขาสวมแว่นดำ มีผ้าพันคอปิดหน้า อ่า คุณหนูบ้านอาจารย์อุเอซึงิจริงๆด้วย น้ำเสียงสนิทสนมนั้นทำให้ฉันเข้าใจผิดว่าเขาเป็นคนที่โฮริอิเคโซส่งมา คุณเป็นคนที่เค ฉันพูดค้างไว้แค่นั้นก็นึกขึ้นมาได้ คนที่คุณยามางูจิอาคิระส่งมาใช่ไหม ใช่ครับ ใช่ เมื่อคู่ผมรอคุณอยู่ที่หลังบ้าน เอาละ เรารีบไปกันเถอะ เมื่อไปถึงถนนใหญ่ ชายคนนั้นก็เรียกรถที่ผ่านมาให้หยุด หลังจากรถออกวิ่ง ฉันรู้สึกอ่อนแรงเหมือนกับอวัยวะทุกส่วนจะหลุดเป็นชิ้น ได้แต่เอนตัวพิงเบาะรถ อ่า ฉันทำอะไรลงไปนี่ ทุกอย่างในชีวิตจบสิ้นแล้ว ฉันเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งบอกไว้ว่าการหลบหนีเป็นการสารภาพผิดที่ชัดเจนที่สุด การหลบหนีของฉันในคืนนี้คงกลายเป็นข่าวใหญ่ในหนังสือพิมพ์ฉบับพรุ่งนี้แน่นอน พวกเพื่อนๆอ่านข่าวแล้วจะรู้สึกยังไงหนอ ไม่สิ ไม่ใช่พวกเพื่อนๆจะคิดอย่างไรก็ช่าง แต่ โอโทเนะ โอโทเนะ เสียงคุณป้าที่ร้องเรียกฉันด้วยความโศกเศร้ายังติดหูอยู่ไม่ลืมเลือน ถ้าไม่มีคนอยู่ด้วย ฉันคงร้องไห้ได้สมใจอยาก แต่ตอนนี้ฉันยังร้องไม่ได้ แม้จะไม่ต้องสนใจผู้ชายที่มาด้วยกัน แต่คนขับแท็กซี่อาจจะสงสัย แค่ฉันออกมาข้างนอกท่ามกลางความหนาวเย็นเช่นนี้ โดยไม่สวมโอเวอร์โค้ทก็น่าสงสัยพออยู่แล้ว ชายที่มาด้วยบอกให้คนขับรถพาไปที่ชิบูยะ จากนั้นเขาพาฉันขึ้นรถไฟใต้ดินมาลงที่โทระโนมง อ้าว เราจะไปชิมบาชิไม่ใช่หรือ ใช่ แต่เราต้องระวังไม่ให้คนตามถูก เขาเรียกรถแท็กซี่ตรงหัวมุมกระทรวงศึกษาธิการ แล้วให้รถไปหน้าโตเกียวออนเซ็น จากนั้นเราเดินผ่านถนนหลังย่านกินซาออกไปที่เคียวบาชิ ก่อนจะเรียกรถคันใหม่ ชายคนนั้นแทบไม่เอ่ยปากพูด ฉันเองก็ไม่มีแรงจะพูด แต่แอบนึกในใจว่าเขาช่างรอบคอบจริง ไม่เสียแรงเป็นลูกน้องโฮริอิเคโซ หลังจากนั้นเราเปลี่ยนรถอีก สองสาม คัน จนสุดท้ายมาถึงบ้านเช่าเอโดกาวะ ย่านอุจิโกเมะ แต่เราไม่ได้เข้าทางประตูหน้า กลับมายืนอยู่ที่ประตูข้างของบ้านเช่า ขณะนั้นใกล้สามทุ่มแล้ว รอบด้านไม่มีผู้คน ฉันตกใจเมื่อเห็นชายคนนั้นทำท่าจะเข้าไปในบ้านเช่า เราจะไปชิมบาชิกันไม่ใช่หรือ เปล่าหรอก ผมแกล้งบอกไปอย่างนั้นแหละ ความจริงคุณยามางูจิรออยู่ที่นี่ต่างหากล่ะ เขากลัวว่าจะมีใครได้ยินเข้า จึงให้แกล้งบอกไปอย่างนั้น ฉันตื่นตระหนกจนไม่มีแรงจะคิดอะไรทั้งนั้น ได้แต่ปล่อยให้เขาจัดการทุกอย่าง ราวกับเป็นตุ๊กตาไขลาน ฉันเดินตามชายผู้นั้นขึ้นบันไดตึกแรกไปโดยไม่สงสัยสักนิด โชคดีว่าเราไม่ได้พบใครเลย จนมาถึงชั้นสาม ชายคนนั้นหยุดอยู่หน้าห้อง ห้องหนึ่ง แล้วหยิบพวงกุญแจจากกระเป๋า ตอนนั้นเอง ฉันเห็นเขาใช้มือยันข้างประตูเอาไว้ ฉันมองดูเฉยๆโดยไม่เฉลียวใจ จนมานึกได้ในภายหลังว่าเขาทำเช่นนั้นเพื่อบังไม่ให้ฉันเห็นชื่อที่ติดอยู่หน้าประตู พอเปิดประตูได้ เขาก็พูดว่า เข้าไปสิครับ เอารองเท้าเข้าไปด้วยดีกว่า เดี๋ยวใครมาเห็นเขาจะแย่ เมื่อถอดรองเท้าแล้ว ฉันถึงได้รู้ว่ารองเท้าที่ใส่มาไม่ใช่รองเท้าของฉัน แต่เป็นรองเท้าใหม่ เคโซช่างรอบคอบเสียจริง เขาคงคิดแล้วว่าถ้าส่งรองเท้าที่วางอยู่หน้าบ้านให้ฉัน ตัวเองจะพลอยถูกสงสัยไปด้วย จึงเตรียมหารองเท้าคู่ใหม่ให้ ฉันนึกกลัวในความเป็นมืออาชีพของเขาขึ้นมาอีก ห้องเช่าชุดนั้นมีสามห้อง ห้องกลางเป็นห้องนั่งเล่นทว่าตั้งแต่กราวแรกที่ฉันย่างเท้าเข้าไป ฉันรู้สึกแปลกประหลาดพิกล ห้องนั้นเป็นห้องของผู้หญิงแน่นอน โต๊ะเครื่องแป้งมีขวดน้ำหอมและเครื่องสำอางวางเรียงราย บนชั้นมีตุ๊กตาฝรั่งเศส ตุ๊กตาฮาคาตะ ฝาผนังอีกด้านมีเสื้อสูทสีสันฉูดฉาดแขวนอยู่ ฉันรู้สึกเหมือนถูกดูหมิ่นอย่างแรง คุณยามางูจิบอกให้ฉันมารอที่นี่หรือ ไม่ใช่หรอก ไม่เชิงหรอกครับ <laughs> เมื่อได้ยินคำพูดแปลงหู ฉันจึงหันหลังกลับไปมองผู้ชายที่เดินตามมาข้างหลัง แล้วต้องส่วนเซ เพราะตกใจเหมือนถูกตีแสกหน้า ชายผู้นั้นถอดหมวก แว่นตา และเอาผ้าพันคอออกแล้ว เขาคือชิงะไรโซ ผู้จัดการโรงละครกุหลาบแดง ชูรักของเนกิชิ โชโกะกับฮานาโกะ สองสาวฝาแฝดนั่นเอง ยี่สิบเก้า กล่องช็อกโกแลต ฉันตกใจจนตัวชาและเปล่งเสียงหรือขยับตัวไม่ได้ โฮริอิเคโซไม่มีทางส่งชายผู้นี้มาแน่ ฉันถูกหลอกให้ติดกับของเขาเสียแล้ว โอ้ พระเจ้า เหตุการณ์หนักหนาจนฉันรับไม่ไหวแล้ว หลังจากเหตุการณ์ระทึกขวัญก่อนหน้านี้ ฉันยังต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์คับขันเช่นนี้อีกหรือ มันรุนแรงเกินไป พระเจ้าช่างโหดร้ายเหลือเกิน ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ต้องตกใจนักหรอกคุณหนู นั่งลงก่อนสิ นาย นายต้องการอะไร ไม่มีอะไรหรอก แค่อยากจะพูดคุยกับคุณหนูแบบสบายๆสักครั้งเท่านั้นแหละ ใช่แล้ว ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณคุณหนูเสียก่อน คุณหนูขอบคุณมากที่อุตส่าห์ปกป้องผม ฉันปกป้องอะไรนาย ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ต้องทำไขสือหรอก มาถึงขั้นนี้แล้ว เรามาพูดกันอย่างเปิดอกดีกว่า เอาละนั่งลงก่อนครับ ยืนอยู่แบบนี้จะพูดได้ยังไง อยู่ที่นี่ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ชิงะไรโซถอดเสื้อนอกและเนคไทออกจนเป็นชุดสบายๆ แล้วนั่งลงบนเก้าอี้เท้าแขน แหวนทองคำวงใหญ่ที่นิ้วมือข้างซ้ายส่องแสงเป็นประกายอยู่บนที่เท้าแขน ดึกแล้ว นายปล่อยฉันกลับไปเถอะ ฉันมีธุระด่วนต้องทำ นายยามางูจิอาคิระคงจะรออยู่ที่ชิมบาชิละสิ ฉันถอยส่วนเซไปหนึ่งก้าวและสูดหายใจเข้าอย่างแรง ฉันเผลอบอกความลับให้ชายคนนี้รู้ไปส่วนหนึ่งแล้ว ผมไม่ทำร้ายคุณหนูหรอก เชื่อผมสิ นั่งลงก่อนเถอะ คุณหนูเหนื่อยมากแล้ว นาซีเซียว อีกอย่างหนึ่ง ผมล็อกประตูเอาไว้แล้ว ลูกกุญแจก็อยู่ในกระเป๋าผม ยิ่งกว่านั้น คุณหนูกำลังถูกตำรวจตามล่าอยู่ไม่ใช่หรือ ในที่สุดฉันก็ทรุดตัวลงบนเก้าอี้เท้าแขน ชายผู้นี้รู้จุดอ่อนของฉัน เขารู้ว่าฉันตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือได้ อ่า ฉันอยากกัดลิ้นฆ่าตัวตายไปตอนนี้เลย ไม่ต้องกลัวหรอก คนเราก็ต้องช่วยเหลือกันไปมาแบบนี้แหละ ชีวิตเป็นเช่นนี้เอง คุณหนูลองกินนี่ดูสักชิ้นไหมล่ะ บนโต๊ะมีกล่องช็อกโกแลตเปิดฝาไว้วางอยู่กล่องหนึ่ง มีเศษกระดาษห่อช็อกโกแลตสีสันสดใสวางทิ้งอยู่บนโต๊ะ ลองดูไหม ในเวลาแบบนี้ถ้าได้กินของหวานสักหน่อยจะมีแรงขึ้นนะครับ ไม่กินหรือ ถ้างั้นผมจะกินแล้วนะ ไม่มียาพิษปนอยู่หรอกนะ ชิงะไรโซเคี้ยวช็อกโกแลตในปากพลางพูดว่า แต่ว่านะ คุณหนู ผมเองก็ตกใจเหมือนกัน ตอนแรกผมไม่รู้หรอกว่าเราได้พบกันที่หน้าร้านบองบอง แต่ชายหญิงที่หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าน่าสงสัย คงจะเป็นคนที่ผมเจอตรงหน้าร้าน ผมเลยลองมานั่งคิดดูว่าน่าจะเป็นใครได้บ้าง คิดไปคิดมา ผมถึงนึกออกว่าฝ่ายหญิงเป็นคนเดียวกับที่ผมได้เจอหน้าโรงละครก่อนหน้านั้นสักหน่อยนั่นเอง ทีแรกผมรู้สึกตกใจกลัวเล่นเอาขนลุกเลยล่ะ เพราะเหมือนกับมีเงาที่มองไม่เห็นวิ่งไล่ตามอยู่ ชิงะไรโซแกะกระดาษห่อช็อกโกแลตอีกชิ้นหนึ่ง ผมจึงพยายามนึกหน้าหญิงชายคู่นั้นให้ออก คนที่มาโผล่ให้เห็นตรงหน้าโรงละครของผม แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มาโผล่ตรงหน้าร้านบองบองอีก คนที่จะทำอย่างนั้นน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องมรดกหมื่นล้านแน่นอน ซึ่งผมก็คงเคยเจอมาแล้วที่สำนักงานทนายความคุโรกาวะตอนเราทุกคนไปประชุมกัน แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับไม่เหมือนใครในวันประชุม จะว่าเป็นคาซาฮาระคาโอรุ เธอก็ตัวเล็กกว่า จะว่าเป็นซาตาเคะยูคาริ เธอก็ดูจะอายุมากกว่า แล้วก็ไม่มีทางจะเป็นโชโกะกับฮานาโกะได้แน่ ส่วนชิมาบาระอาเคมิก็อยู่กับผมตลอด ที่เหลือมีแค่มิยาโมโตะโอโทเนะเท่านั้น หรือก็คือคุณหนูนั่นเอง พอนึกออกผมตกใจแทบแย่ ผมพยายามนึกหน้าคุณหนูเท่าที่จำได้ แล้วค่อยๆเอาผ้าคลุมไหล่แว่นตาขอบกระและเครื่องสำอางที่พอกเอาไว้หนาออกจากหญิงคนนั้นทีละอย่าง ในที่สุดผมก็ได้ค้นพบว่าเป็นใบหน้าเดียวกับคุณหนูนั่นเอง ตอนนั้นผมตกใจจริงๆนะ เรียกว่าแทบจะหงายหลังพึ่งเชียวละ แต่ก็รู้สึกดีใจด้วย ชิงะไรโซหยิบช็อกโกแลตอีกชิ้นใส่ปากเคี้ยวอย่างพลางยิ้มอย่างน่ารังเกียจ สำหรับคนธรรมดาอย่างพวกเรา คนแบบคุณหนูเปรียบเหมือนดอกฟ้าที่เอื้อมไม่ถึง แต่จากท่าทางที่เห็นวันนั้น คุณหนูอาจจะไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมก็ได้ ผมเลยมีความหวังขึ้นมา เจ้าคิโนชิตะพ่อค้าตลาดมืดนั้น จะเป็นคนยังไงผมไม่รู้หรอกนะ แต่เท่าที่ดูมันก็แค่สุภาพบุรุษบ้านนอก เทียบกับผู้ชายคนนั้นแล้ว ผมก็ไม่เลวกว่ามันมากนักหรอก ใช่ไหม คุณหนูว่ายังไง นี่ผมพูดจริงๆนะ ไม่ได้ล้อเล่น ฉันได้ยินเสียงเก้าอี้เท้าแขนลั่นเอียด ชายผู้นั้นคงลุกจากเก้าอี้ ฉันจึงเงยหน้าขึ้นมอง ตอนนั้นเองฉันต้องรู้สึกหวาดกลัวจนขนลุกขนพอง ฉันได้เขียนเล่าไปหลายครั้งแล้วว่า ชายคนนี้มีลักษณะทรงพลังมากขนาดไหน ตอนนี้ยิ่งดูเหมือนพลังเปี่ยมล้นในร่างกายของเขา มากระจุกรวมอยู่จนผิวหนังแทบปริแตก ทั้งหน้าผาก แก้ม ริมฝีปาก เป็นมันวาวด้วยความต้องการทางเพศ ในตาส่อประกายน่ากลัว ฉันพยายามส่งเสียงร้อง แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา ก่อนจะกระโจนจากเก้าอี้เท้าแขน แต่ว่าในห้องคับแคบ มีเฟอร์นิเจอร์วางอยู่เต็มไปหมด ทำให้เคลื่อนไหวไม่สะดวก คุณหนูไม่ต้องกลัวหรอก ผมแค่อยากจะขอบคุณที่ไม่บอกเรื่องผมให้ตำรวจรู้เท่านั้น แล้วก็อยากฟังเรื่องของเจ้าคิโนชิตะนั่น แต่ก่อนอื่นขอให้ผมขอบคุณคุณหนูแบบที่ชายชาตรี พึงมอบให้แก่สุภาพสตรีแสนสวยเถอะนะ ในที่สุดฉันก็ถูกกอดรัดอยู่ในอ้อมแขนของชิงะไรโซ ฉันพยายามดิ้นรนขัดขืน แต่น่าเศร้าเหลือเกิน ว่าฉันไม่สามารถส่งเสียงร้องได้ กลิ่นผู้ชายที่โอบล้อมใบหน้า เป็นมันหยองด้วยความต้องการทางเพศ เคลื่อนเข้ามาใกล้จนอยู่ในระดับสายตาฉัน อย่านะ ปล่อยฉัน อย่าสิ อย่าพูดแบบนี้เลย ขอจูบสักนิดเถอะ หลังจากนั้นฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อย่านะ ปล่อยฉัน ฉันผลักไสสุดกำลัง ในตอนนั้นเอง เขาส่งเสียงร้องครวญคราง แรงกอดรัดคลายลง ชิงะไรโซทรุดลงไปกองกับผืนห้อง ราวกับมนุษย์ไร้กระดูก สามสิบ ฆาตกรรมด้วยยาพิษสองรายซ้อน ทันทีที่ชิงะไรโซล้มลง ฉันยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จึงได้แต่ยืนตะลึงอยู่กับที่พักหนึ่ง พอตั้งสติได้ ฉันก็กระโดดข้ามร่างนั้นไป ระหว่างวิ่งไปทางประตู ฉันจัดทรงผมและเสื้อผ้าให้เข้าที่เข้าทาง แล้วก็นึกคำพูดเมื่อสักครู่ของชิงะไรโซขึ้นได้ ประตูใส่กุญแจเอาไว้ ลูกกุญแจอยู่ในกระเป๋ากางเกงของเขา ฉันหยุดอยู่ตรงทางเดิน รู้สึกเหมือนมีน้ำขมๆ แห่งความสิ้นหวังสีดำมืด พุ่งขึ้นมาจากในท้อง ฉันหวาดกลัวที่จะต้องกลับไปหาชิงะไรโซอีก แต่ถ้าไม่ได้กุญแจก็ออกจากบ้านเช่าหนีไม่ได้ ฉันกลับมาตรงหน้าห้องนั่งเล่น ไรโซยังคงฟุบอยู่กับพื้นห้อง เล็บจิกผมอยู่ราวกับจะถึงให้ขาด แรงกระตุ้นรุนแรงทำให้ร่างอ้วนพีไหวเป็นคลื่นราวกับงู ฉันยืนตะลึง ฉันเป็นคนผลักชายคนนี้จนสุดกำลังก็จริง แต่ลำพังเรี่ยวแรงของผู้หญิงอย่างฉัน คงจะทำอะไรผู้ชายร่างใหญ่อย่างไรโซไม่ได้ ตอนนั้นเอง ไรโซพึมพำว่า น้ำ น้ำ เสียงครางของเขาเบาแทบไม่ได้ยิน แล้ววินาทีต่อมาก็มีเลือดไหลทะลักออกจากปาก ทันใดนั้น ฉันนึกถึงความน่าสยดสยองก่อนตายของคาซาฮาระอายะ นักเต้นระบำกายกรรม อายะอาเจียนออกมาเป็นเลือดบนเวที ในงานเลี้ยงแส่ยิกของคุณลุงอุเอซึงิ ทั่วลางหล่อนกระตุกรุนแรงก่อนจะกิ้งหลุนหลุนเหมือนหางจิ้งเหลนที่ถูกตัดขาดเป็นสองท่อน แล้วก็อาเจียนเป็นเลือด ฉันเหลือบมองกล่องช็อกโกแลตที่วางอยู่บนโต๊ะทันที มองเห็นกระดาษห่อช็อกโกแลตสีสันสวยงาม กลายเป็นช่อดอกไม้จากซาตาน เพราะตอนชิงะไรโซชวนให้กิน ฉันเองก็อาจจะกินมันด้วยเหมือนกัน น้ำ น้ำ ไรโซพึมพำเบาๆอีกครั้ง พร้อมกับกระตุกอย่างรุนแรงเหมือนหางจิ้งเหลนที่ขาดออก ฉันรีบกระโจนออกจากห้อง วิ่งไปตามทางเดินเพื่อหาห้องครัว เมื่อเห็นว่าห้องติดกับประตูทางเข้าห้องครัว ฉันจึงพุ่งเข้าไปแล้วรีบกดสวิตช์ ทันทีที่ไฟสว่างขึ้น ว้าย บนพื้นกระเบื้องสีขาวในห้องครัว มีหญิงคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่ หล่อนสวมชุดนอนสีสันฉูดฉาด ทับด้วยเสื้อคลุมซึ่งสีฉูดฉาดกว่าชุดนอน เล็บของหล่อนจิกอยู่ที่พื้นกระเบื้อง ยิ่งไปกว่านั้น บนพื้นกระเบื้องยังมีรอยหยดเลือดเปื้อนเป็นดวงดวง สภาพร่างกายบิดเบี้ยว และเสื้อผ้าที่ยับเยินยุ่งเหยิง บอกให้รู้ว่าวินาทีสุดท้ายของชีวิตหญิงผู้นี้ทรมานแสนสาหัสขนาดไหน ฉันนึกถึงกล่องช็อกโกแลตบนโต๊ะในห้องนั่งเล่นอีกครั้ง หญิงคนนี้คงจะทรมานมากหลังจากกินช็อกโกแลตไปแล้ว จึงได้คลานมายังห้องครัวเพื่อหาน้ำกำจัดความแห้งโหยในลำคอ แต่นั้นคงเป็นเรี่ยวแรงสุดท้ายที่หล่อนมีเหลืออยู่เป็นแน่ ฉันกลั้นใจมองดูใบหน้าของหล่อน แล้วรู้สึกเหมือนร่างแทบจะแข็งทื่อไปในทันที ฉันแยกไม่ออกว่าเป็นโชโกะหรือฮานาโกะ แต่ต้องเป็นหนึ่งในสองพี่น้องฝาแฝดแน่นอน ถ้าเช่นนั้นก็แปลว่าที่นี่เป็นบ้านเช่าของสองพี่น้องเนกิชิโชโกะกับฮานาโกะหรือนี่ ฉันค่อยๆแตะแก้มของหล่อนถึงได้รู้ว่าไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว แล้วฝาแฝดอีกคนหนึ่งล่ะ มัวทำอะไรอยู่ เป็นไปได้ว่าแฝดอีกคนก็อาจนอนตายอยู่ในห้องอื่น โอ้พระเจ้า ช่างโหดร้ายเหลือเกิน นี่มันหนักหนาเกินไปแล้ว มีแต่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นติดต่อกันแบบนี้ ฉันคงมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้ว ฉันได้แต่มือมองชายเสื้อคลุมสีฉูดฉาดบนพื้นกระเบื้องสีขาว อยู่ครู่ใหญ่ จนนึกถึงชิงะไรโซขึ้นมาได้ จริงด้วย ฉันต้องเอาน้ำไปให้เขา ฉันเปิดก๊อกแล้วเอาแก้วรองน้ำ แต่มือสั่นเทาทำให้เสียเวลาไปนาน ฉันรองน้ำจนเกือบเต็มแก้ว แล้วถึงย้อนกลับมายังห้องนั่งเล่นอีกครั้ง แต่ชิงะไรโซก็เงียบเสียงไปแล้ว คุณไรโซ คุณไรโซ น้ำมาแล้ว ฉันคุกเข่าข้างไรโซ เอามือรองศีรษะเขาไว้ แล้วค่อยๆยกขึ้นมา ขณะนั้นเอง ว้าย ฉันกรีดร้องสุดเสียงอีกครั้ง พลางปล่อยแก้วหลุดจากมือ ใบหน้าของชิงะไรโซ จมลงไปในกองเลือดที่เขากระอักลงมา ทั่วทั้งหน้าจึงเปื้อนเลือดสดๆ ดูน่าสยดสยองเหลือทน ฉันทำใจให้กล้า เอามือไปสัมผัสแขนนั้นดู ปรากฏว่าชีพจรเขาหยุดเต้นเสียแล้ว ฉันแทบเสียสติ คุกเข่าอยู่ข้างศพ พลางใช้มือทั้งสองถึงศีรษะตัวเอง ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงหัวค่ำปรากฏขึ้นในสมองอย่างไม่ประติดประต่อกัน แล้วเลือนหายไป แต่ในที่สุดฉันก็ได้สติคืนกลับมา สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ แต่คดีที่ร้านบองบองอย่างเดียว ชื่อเสียงเกียรติยศของฉัน ไม่ใช่สิ ชื่อเสียงเกียรติยศของฉันไม่สำคัญหรอก แต่ชื่อเสียงเกียรติยศของคุณลุงอุเอซึงินะสิ ได้ป่นปี้หมดแล้ว ถ้าเรื่องนี้เป็นข่าวออกไปอีกละก็ ฉันทำใจกล้าล้วงกระเป๋ากางเกงของชิงะไรโซเพื่อหากุญแจ ต้องอาศัยความกล้าหาญอย่างมากในการค้นกระเป๋าของคนตาย และยิ่งเป็นการตายอย่างน่าสยดสยองแบบนี้ด้วยแล้ว แต่ฉันก็ต้องทำ ในที่สุดก็พบกุญแจ ฉันกำกุญแจไว้ในมือชุ่มเหงื่อ ขณะเดินมาจนใกล้ประตูห้อง ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินขึ้นบันได พร้อมกับเสียงผู้หญิงและผู้ชายหัวเราะดังใกล้เข้ามา